สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า เอฟ พี Markets ของเราเขามีให้บริการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี เจ้าหน้าที่ด้านล่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับ เราพานักลงทุนไปดูกันที่ข่าวแรกก่อนเลยครับ ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับตลาดอย่างมากเลย อีลอน มัสก์ ฮุบกิจการ Twitter สำเร็จ ลั่นผลักดันเสรีภาพแห่งการพูด บริษัท Twitter นะครับประกาศยอมรับข้อเสนอของนายอีลอน มัสก์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเทสลาที่ต้องการซื้อกิจการของ Twitter มูลค่า ห้าสิบสี่จุดสอง หุ้นดอลลาร์ขออภัยครับ ห้าสิบสี่จุดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น คิดเป็นมูลค่ารวม สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ Twitter เปิดเผยนะครับว่าการทำธุรกรรมขายกิจการครั้งนี้เนี่ยได้รับการอนุมัติอย่างเป็นเอกฉันท์จากคณะกรรมการบริหาร และก็คาดว่าการทำธุรกรรมจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ หลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้น แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับดูแลครับทางด้านของนายอีลอน มัสก์ได้ทวิตข้อความว่าผมคาดหวังไว้ว่าเสรีภาพในการพูดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่ออนาคตของ Twitter แม้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบน Twitter นะครับนั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการพูดเนี่ยถือว่าเป็นรากฐานที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และ Twitter นะครับจะเป็นเหมือนกับจัตุรัสกลางเมืองดิจิทัลที่จะเปิดกว้างให้ผู้คนเข้ามาร่วมอภิปรายเรื่องสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติ นอกจากนี้ผมต้องการปรับปรุง Twitter ให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยการสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ สร้างอัลกอริทึมแบบ Open Source เพิ่มความน่าเชื่อถือกำจัดสแปมในรูปแบบของบอทและก็การรับรองตัวตนของผู้ใช้งานทุกคน นายมัสก์ได้กล่าวไว้หลังจากประกาศการซื้อกิจการของ Twitter ครับ แน่นอนครับ การกระทำของนายอีลอน มัสก์เนี่ยมีผลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ก็สร้างแรงหนุนให้กับเหรียญหลายๆเหรียญเลย โดยเฉพาะ Dogecoin ครับที่มีการรายงานมาในช่วงเช้าวันนี้ครับข่าวต่อมาครับนักลงทุนเราพาทุกท่านเนี่ยไปดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจ่อออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจราว หกจุดสอง ล้านล้านเยน หลังราคาเชื้อเพลิงพุ่งสูงขึ้น รัฐบาลญี่ปุ่นจะอัดฉีดงบประมาณราว หกจุดสอง ล้านล้านเยนเพื่อเป็นเงินอุดหนุนและใช้สำหรับมาตรการอื่นๆ ที่มุ่งบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากราคาเชื้อเพลิงและวัตถุดิบที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากสงครามในยูเครน แม้ว่างบการใช้จ่ายดังกล่าวนะครับจะดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับงบประมาณพิเศษมูลค่า สามสิบหก ล้านล้านเยนของปีงบประมาณที่แล้ว แต่ก็ตอกย้ำถึงความท้าทายที่ญี่ปุ่นจะต้องเผชิญในการบรรลุการเติบโตอย่างยั่งยืน ทั้งนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยใช้ทั้งนโยบายการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวงเงินมหาศาลตลอดจนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า Ultra Ultra Easy Monetary Policy ครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจไว้นะฮะซึ่งสวนทางกันกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐยุโรปแล้วก็ในประเทศอื่นๆครับทางด้านของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะคาดว่าจะประกาศมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนซึ่งก็คือวันนี้เลยครับรายงานดังกล่าวเนี่ยยังระบุด้วยว่าสำหรับงบประมาณการใช้จ่าย หกจุดสอง ล้านล้านเยนนี้ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านเยนจะมาจากงบประมาณพิเศษที่รัฐบาลจะรวบรวมในปลายปีนี้อย่างไรก็ดีครับตามเอกสารที่สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างอิงนั้นเนี่ยไม่ได้มีการระบุว่าจะใช้งบใช้จ่ายส่วนที่เหลือมาจากไหนและก็ด้วยวิธีการใดครับนี่คือข่าวที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนักทุนสวัสดีครับ